เฮียค่ะ
หืม
คุณผู้ชมค่ะก่อนดูคุยแซ่บ Show อย่าลืม
กด Subscribe นะคะ
แล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ติ๊งติ๊งด้วยนะคะ
เฮียเลี้ยงดิ้งพวกเราหน่อยสิคะ
ฮะ
โอ้
เฮีย
เฮีย
ยนอนอยู่อย่าขยับตัวได้ไหม
ตายบริหารยากมากสองคนนี้ไปดีกว่า
โรคเบาหวานเป็นโรคที่น่ากลัวมาก ความไม่น่ากลัวของมันเนี่ยคือความน่ากลัวเบาหวานเป็นสารตั้งต้นของโรคแทรกซ้อน
โอ้
จริงๆแล้วอ่ะเบาหวานไม่เกี่ยวกับอ้วนกับผอมคนเนี่ยชอบพูดว่าเบาหวานเป็นเพราะว่ากรรมพันธุ์
อืม
คิดอย่างนี้ไหมครับ
ไม่ใช่หรอ
คนไทยมีความรู้เรื่องเบาหวานน้อยมากๆคุณหมอก็ทักเลยครับ
อืม
daddy คุณเป็นเบาหวาน
น่ะ
ผมก็ช็อกมากคุณหมอบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องนัดผ่าเท้าตัดเท้าเลย
ว้าย
ป่วยอ่ะยังไม่พอยังต้องเป็นผู้พิการอีกอ่ะ daddy คะหนูอายุ19หนูเป็นเบาหวานค่ะ
เฮ้ย19เป็นเบาหวานแล้วเหรอ
คุณเบนซ์ถึงขั้นนี้ครับ ซึ่งโรค NCD จริงๆแล้วเนี่ยหายได้
เบาหวานหายได้
เบาหวานหายได้คุณเบนซ์การบริโภคสำคัญมากครับเขาเรียกว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา
คุณผู้ชมเห็น teaser แล้วน่าดูมากๆนะเป๊กอยากชวนดูเลยนะคะสำหรับคุยแซบ VVIP EP นี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะกับอินฟลูเอนเซอร์ตัวท็อปอย่างคุณนิว แด๊ดดี้สายเบาหวานค่ะเขาจะมาไขความลับเกี่ยวกับโรคเบาหวานที่หลายๆคนไม่เคยรู้มาก่อนค่ะ
คือต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าอย่างเรื่องของความอ้วนหรือความผอมเนี่ยนะคะไม่เกี่ยวกับการเป็นเบาหวานเลยนะหรือใครบอกว่าพันธุกรรมเกี่ยวกับเบาหวานก็ไม่ใช่ค่ะแต่จะเป็นเพราะอะไรนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปไขข้อสงสัยกันได้นะคะที่ YouTube ค่ะ Orange Mama และ Facebook คุยแซ่บ Show ค่ะ
และดูได้เลยนะเริ่มดูตั้งแต่ตอนที่เราจบรายการได้เลยเพราะว่าตอนนี้
ใช่ค่ะ
พร้อมดูแล้วน่าสนใจ
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
มากไม่ว่าอายุเท่าไหร่ก็ควรดูค่ะ
ใช่ใช่ต้องดูเรื่องสุขภาพ
ใช่ค่ะย้ำนะคะที่ YouTube Orange Mama หรือว่า Facebook คุยแซ่บ Show นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ดูรายการคุยแซ่บ Show เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ บ๊ายบาย